ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้อนรับคุณเข้าสู่คอร์สออนไลน์การวาดสติกเกอร์ไลน์ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ วันแรกแพนก็จะมาให้ไอเดียในการวาดสติกเกอร์ไลน์ค่ะ ว่าถ้าคุณอยากจะมีสติกเกอร์ไลน์ชุดแรกเป็นของคุณเองนั้น คุณจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการหาไอเดียในการวาดสติกเกอร์ไลน์นะคะ โดยดูจากคนอื่นว่าเขาวาดอะไรกันบ้าง นี้เป็นเว็บไซต์ทางการของ Line Sticker นะคะ ชื่อว่า Line Store นะคะ จะมีสติกเกอร์ไลน์ของครีเอเตอร์ต่างๆเนี่ย เราก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะว่ามันเป็นแบบไหนยังไงบ้างค่ะ ก็ลองดูนะว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถเอาไอเดียได้จากการดูนี้ก็ได้เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องวาดสวยมันก็สามารถขายได้ด้วยดูอันนี้สิ สำหรับภาพนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้ทุกคนแบบเห็นชัดเนาะว่า การ์ตูนที่แพนบอกเนี่ยเป็นการ์ตูนแบบ SD 2 ส่วนมันเป็นยังไงนะ ที่เรามักจะเห็นโดยทั่วไปของสติกเกอร์ไลน์ก็คือการ์ตูน 2 ส่วนค่ะ ก็จะมี ส่วนหัวเนาะเรียกว่าเป็นแบบว่าหัวครึ่งหนึ่งตัวครึ่งหนึ่งอะค่ะ วาดวงกลมนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานของหน้าก่อน แล้วก็เริ่มวาดทรงหน้าค่ะ อันแรกแพนจะลองวาดเป็นทรงหน้าที่มันออกเหลี่ยมๆนะ แล้วก็ตัวที่ 2 ลอง create เป็นแบบ แก้มโยอะมีแก้มเยอะๆค่ะ คลิปสอนวาดการ์ตูนที่แพนจะโพสต์ให้หลังจากนี้ แต่อันนี้เป็นไอเดียนะว่าทำยังไงถึงจะวาดให้มันเป็นตัวเดียวกันทุกหน้าทุกฝั่งนั่นเองค่ะ อยากให้ทุกคนค่ะได้ create character ที่คุณชื่นชอบแล้วจะใช้ในการวาดสติกเกอร์ไลน์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแพนจะอธิบายเกี่ยวกับหน้าตาของโปรแกรม Illustrator ให้ทุกคนได้เข้าใจกันค่ะ ตัดใจแล้วว่าจะเลือกไอ้ตัวนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้ค่ะไปทำสติกเกอร์ไลน์ค่ะ แล้วก็ สูง 74 ค่ะ กด Enter ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้ Artboard ที่ 41 เป็นภาพแท็บ Artboard ที่ 42 เป็นภาพ main ค่ะ เราจะมาเริ่มวาดสติกเกอร์ไลน์กันแล้วนะ เจ้าแมวเหมียว <laughs> เราจะวาดเจ้าแมวเหมียวกันอะ แพนกด Space Bar เสียงดังนิดนึงนะคะ <laughs> คีย์บอร์ดดังจัง กด Ctrl Z นิดนึง วาดแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างนึงคือ รูปภาพหลักค่ะ คุณต้องมีรูปภาพหลักหนึ่งรูปนะคะ การลงทะเบียน Creator แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะแพนใช้โปรแกรมเนาะใน Computer อยู่ก็ กดใช้ Computer Line Creator แล้วก็เปิดหน้าของฉันนะคะ เราอัปโหลดเป็นไฟล์ zip ด้านบนนี้ดีกว่า กดจึ๊บ แล้วก็เลือก ไฟล์ zip ของเราค่ะ แล้วก็ติ๊ก Open นะคะ เห็นไหม ง่ายปะ <laughs> ย่อจอยแล้ว มันจะมีบางทีมันตีกลับมานะคะ เพราะว่าแบบอาจจะแบบไปแบบผิดหลักศาสนาของประเทศนั้นประเทศนี้ค่ะ ก็เลือกเอาว่า จะลองทุกโซนที่สามารถจำหน่ายได้หรือ จะติ๊กออกอันไหนที่เราคิดว่าเราไม่น่าจะขายได้ อาจจะมีคำพูดผิดแบบที่แพนทำไว้เนี่ย ถ้ามันผิดพลาดจริงๆนะคะ ก็ไม่ยากเลยคุณกลับไปที่ไฟล์นะ เขาจะเขียนเลยว่าเป็นแบบว่าสติกเกอร์เบอร์ 15 นะ แก้ยังไง แก้จากตรงนี้ดีๆเป็นแบบนี้เนี่ย เราก็จัดการไปแก้ของเราเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมว่าถ้าเกิดเสร็จแล้วก็เอาผลงานมาโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ